การรับส่งเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กรณีที่เป็นเงินสด หรือว่าสถานที่รับส่งเนี่ยอยู่ห่างไกล จะต้องปฏิบัติอย่างไร ซึ่งตามระเบียบการเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยได้กำหนดวิธีการปฏิบัติดังนี้นะครับ ในข้อ สามสิบห้า การรับส่งเงินของท้องถิ่นเนี่ยถ้าเป็นเงินสด หรือว่าสถานที่ที่จะรับส่งในอยู่ห่างไกล หรือกรณีอื่นใด ซึ่งเห็นว่าไม่ปลอดภัยแก่การ แก่เงินที่จะรับส่งเนี่ย ก็ให้ผู้บริหารท้องถิ่น หรือท่านนายกเนี่ยอาจจะแต่งตั้งพนักงานส่วนท้องถิ่นอย่างน้อยสองคน เป็นกรรมการรับผิดชอบร่วมกัน ในการควบคุมการรับส่งเงินก็ได้นะครับ แล้วก็อาจจะจัดให้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยควบคุมรักษาความปลอดภัยด้วยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้กำหนด ว่าจะต้องจัดให้มีเจ้าหน้าที่ควบคุม ตรงนี้ให้เป็นการ ตัดสินใจของผู้บริหารนะครับ ก็คือเขากำหนดเอาไว้ว่าอาจจะจัดให้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยควบคุมการรักษาความปลอดภัยด้วยก็ได้นะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของผู้บริหารท้องถิ่นในการรับส่งเงินกรณีเป็นเงินสด หรือว่าสถานที่รับส่งเงินอยู่ห่างไกลนะครับ